สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ กับคุณแม่น้องกัปตันบ้านนา ค่ะวันนี้นะคะ คุณแม่ก็จะพาเพื่อนๆมาทำ ต้นอ่อนทานตะวันผัดน้ำมันหอยนะคะ ส่วนผสมของเราก็จะมีต้นอ่อนทานตะวัน แล้วก็กระเทียมนะคะ ทุบหน่อยแล้วก็พริกซอยนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลทราย รสดีน้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาว เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย ใส่กระเทียม ผัดให้กระเทียมมีกลิ่นหอม เมนูเพื่อสุขภาพค่ะ ต้นอ่อน ต้นอ่อนทานตะวันผัดน้ำมันหอย ผัดให้กระเทียมมีกลิ่นหอม พอกระเทียมเริ่มมีกลิ่นหอมนะคะ ก็จะใส่ต้นทานตะวันอ่อนลงไปค่ะ ใส่รสดี น้ำตาลทราย น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว เติมน้ำสักหน่อยนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ แต่งสีสันด้วยพริก ไม่ต้องผัดนานนะคะ นะคะ ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยนะคะ พร้อมตักเสิร์ฟค่ะ ค่ะ ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับ ต้นทานตะวันอ่อนผัดน้ำมันหอยนะคะ เมนูง่ายๆค่ะ เมนูเพื่อสุขภาพนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดู แล้วชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ของคุณแม่น้องกัปตันบ้านนา ขอบคุณที่รับชม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ